ด้านศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองก็มีคำสั่งให้ประทับรับฟ้องคดีที่คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือป.ป.ช.ยื่นฟ้องนายนพดล ปัทมะอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศจากกรณีลงนามแถลงการร่วมไทยกัมพูชาไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญค่ะ ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองมีคำสั่งให้ประทับรับคำฟ้องในคดีที่คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือป.ป.ช.ยื่นฟ้องนายนพดล ปัทมะอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศกรณีปฏิบัติหน้าที่มิชอบตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 157 กรณีลงนามแถลงการร่วมไทยกัมพูชาเมื่อวันที่ 18 มิถุนายน ปี 2551 สนับสนุนให้กัมพูชาขึ้นทะเบียนปราสาทพระวิหารเป็นมรดกโลกโดยไม่ผ่านการพิจารณาและให้ความเห็นชอบของรัฐสภาตามรัฐธรรมนูญมาตรา 190 ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองประทับรับฟ้องและนัดพิจารณาคดีครั้งแรกเพื่อสอบคำให้การจำเลยในวันที่ 5 กรกฎาคมนี้เวลา 13:30 น.ค่ะ ทั้งนี้องค์คณะผู้พิพากษาศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองวันนี้ไม่ได้ออกบัลลังก์อ่านคำสั่งนะคะแต่เป็นการเดินทางมารับคำสั่งศาลของทนายความป.ป.ช.